อีกหนึ่งโครงการนะคะก็คือโครงการส่งเสริมทักษะทางการเงินและอาชีพสำหรับเยาวชน ซึ่งดำเนินการโดยมูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กและเยาวชน ส่งเสริมให้นักเรียนระดับชั้นมัธยม หกร้อย คนจาก ห้า โรงเรียนนำร่อง มีทักษะการผลิตและทักษะการประกอบธุรกิจผ่านบริษัทจำลอง ภายในเวลา สิบแปด เดือน กิจกรรมก็คือการจัดอบรมครูเรื่องการทำแผนธุรกิจ การนำนักเรียนไปทัศนศึกษาที่สถานประกอบการ เพื่อเปิดโลกทัศน์ด้านอาชีพ การสอนทักษะอาชีพเป็นต้นค่ะ
บริษัทจำนวนหนึ่งร้อยคน บริษัทจำนวนหนึ่งร้อยคน โดยจำหน่ายหุ้นห้าร้อยหุ้น หุ้นละสิบบาท เพื่อขายให้แก่เด็กนักเรียน คุณครู ผู้ปกครองนักเรียน และบุคคลภายนอก โดยมีบริษัทคอฟฟี่บีนบายดาวได้กรุณามาสอนและเป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินงาน ผลผลิตได้แก่บราวนี่ คัพเค้ก และเค้กกล้วยหอมค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าค่ะ
นางสาวเอื้อยตาแสงนะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปีที่สี่ โรงเรียนนวลนรดิศวิทยาคมนะคะ ก็ได้มารายงาน เรื่องของการ
โรงเรียนนวลนรดิศวิทยาคมรัชมังคลาภิเษก
ที่จำ ทำเป็นบริษัทจำลองนวลรัตน์เบเกอรี่นะคะ
เป็นประชาสัมพันธ์จากบริษัทนวลรัตน์ไอศกรีม บริษัทของเรามีเป้าหมายที่จะ ให้นักเรียนรู้จัก อดออมประหยัดแล้วก็เก็บเงินภายในระหว่างเวลาเรียน เราได้เปิดขายหุ้นราคาหุ้นละสิบบาทจำนวนห้าร้อยหุ้นขณะนี้มีนักเรียนที่สนใจแล้วสี่สิบคน เราได้ขายไอศกรีมแท่งละสามบาท ต้นทุนแท่งละสองบาทสี่สิบสตางค์ได้กำไรแท่งละหกสิบสตางค์หรือ สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นางสาวเพ็ญสิริสิริมณิวงศ์นะคะซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปีที่สี่
ธุรกิจของเราคือลูกค้า ของเราคือนักเรียนภายในโรงเรียนจำนวนเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดคน
โรงเรียนนวลนรดิศเช่นเดียวกันค่ะ
คุณครูและบุคลากรจำนวนห้าสิบคน ขณะนี้เราได้เปิดเริ่มทำ ทำไอศกรีมแล้วเจ็ดรสได้แก่รสส้ม รสกีวี รสบลูเบอร์รี่ รสบลูฮาวาย รสองุ่น รสกระเจี๊ยบ และรสเก๊กฮวยค่ะ พระพุทธเจ้าค่ะ
ค่ะนางสาวเพ็ญสิริสิริวณิชวงศ์นะคะทำหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์บริษัทจำลองนวลรัตน์ไอศครีมนะคะ
เราค้นหาความต้องการของนักเรียนภายในโรงเรียนค่ะ
ก็นำเสนอแผนธุรกิจค่ะ
แล้วก็ให้คุณครูที่เป็นความรู้ค่ะ
ซึ่งบริษัทนวลรัตน์ไอศครีมนี้วิสัยทัศน์ก็คือพัฒนาการทำงานและการเงินแก่สมาชิกภายใต้แนวคิดบริษัทจำลองเป็นของสมาชิกก็รับผลประโยชน์ด้วยตนเองนะคะ